มีบางสิ่งบางอย่างที่ยากนักกว่าจะได้มันมา แต่ยากยิ่งกว่าที่จะรักษามันเอาไว้ ดังเช่น เสื้อสีน้ำเงินและผ้าพันคอฟ้าขาวที่เราเรียกกันว่าชุดสัมมาสิกขา ในวันพุธที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา คือพิธีการมอบชุดให้กับนักเรียนสัมมาสิกขาชั้นม.1 ที่ผ่านการคัดดูตัวจากค่ายดูตัวที่ผ่านมา โดยมีท่านสมณะเพาะพุทธ จันทเศรษโธได้ให้ความกรุณากล่าวเปิดพิธีอันมงคลในครั้งนี้ และมีท่านสมณะแก่นผา สารุโป ท่านสีขมาศพุทธพอนวล มาเป็นผู้มอบชุดให้กับนักเรียนที่ผ่านค่ายมา หลังจากนั้นได้มีการให้ผู้ปกครองของนักเรียนชั้นม.1 กล่าวเปิดใจถึงความภาคภูมิใจที่เห็นลูกๆของตนเองได้ใส่ชุดอันทรงเกียรติ จบพิธีการด้วยการต้อนรับจากพี่ๆนักเรียนสัมมาสิกขาที่ต้อนรับน้องๆอย่างเรียบง่ายแต่อบอุ่น ด้วยการร่วมกันปฏิญาณตน และร้องเพลงมาร์ชของโรงเรียนสัมมาสิกขา
จรรยางามเพียบพร้อมอ่อนน้อมจริงใจเมตตามั่นคงศรัทธาพระธรรมนำสุขอุดม
ความเคลื่อนไหวที่ 2 การประชุมชุมชน ในวันจันทร์ที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา ได้มีการประชุมชุมชนประจำเดือนเมษายน โดยการประชุมครั้งนี้จะเป็นการสรุปถึงเรื่องของงานตลาดอริยะที่ผ่านมา ว่าพบปัญหาหรือมีข้อบกพร่องอะไรที่ต้องแก้ไขหรือไม่ และเป็นการแลกเปลี่ยนความคิด ช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆในชุมชน นอกจากนี้ยังมีเรื่องของค่ายสุขภาพหมอเขียวที่จะจัดขึ้นในวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 นี้ เมื่อจบการประชุมท่านสมณะเสียงศิลป์ได้กล่าวปิดประชุมไว้ว่า คนที่เจอธรรมะแล้วจะไม่ยอมใช้ชีวิตอย่างไร้สาระเป็นอันขาด เพราะคนคนนั้นจะไม่เพลิดเพลินไปกับสิ่งยั่วย้อมมอมเมาของโลกอีก ดังเช่น ชาวอโศก ความเคลื่อนไหวที่ 3 โครงการชวนคนเข้าวัดชีวิตดีทีละก้าว ในวันศุกร์ที่ 15 ถึงวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา ได้มีการจัดค่ายชีวิตดีทีละก้าว ครั้งที่ 78 โดยมีอาน้ำดินเป็นผู้ริเริ่มโครงการ ในช่วงเย็นของวันที่ 15 ได้มีการประถมนิเทศ โดยมีท่านสมณะดินทอง เป็นผู้กล่าวเปิดค่ายในครั้งนี้ ช่วงเช้าของวันถัดมาได้มีการทำวัดเช้า โดยมีท่านสมณะสิกขมาศเป็นผู้แสดงธรรม หลังจากทำวัดเสร็จได้มีการออกกำลังกาย จากนั้นจึงได้ร่วมกันใส่บาตรที่บ้านอารมณ์ดี หลังจากนั้นจึงได้แยกย้ายกันไปทำงานช่วยเหลือส่วนต่างๆในชุมชน หลังจากเสร็จงานทุกคนก็ได้เตรียมเดินแถวขึ้นศาลา และร่วมกันรับฟังเทศน์ก่อนฉันจากท่านสมณะแก่นผาสารุโป และรับประทานอาหารร่วมกัน ช่วงเวลาถัดมาได้มีการร่วมกันฟังธรรมจากท่านสมณะเสียงศิลป์ก่อนจะแยกย้ายกันไปลงงานบ่าย ในช่วงเย็นได้มีการรวมตัวสรุปสภาวะธรรม ค่ายชีวิตดีทีละก้าวครั้งนี้ถูกจัดขึ้น 3 วัน และในวันสุดท้าย ช่วงเช้าได้มีการร่วมแรงร่วมใจกันล้างอ่างลงหินกับนักเรียน Summasikkhapathom AsokeSchool ก่อนจะจบค่ายได้มีการเปิดใจการเข้าร่วมค่าย และรับพรจากท่านสมณะสีขมาศก่อนจะจบค่ายด้วยความทรงจำดีๆความเคลื่อนไหวที่ 4 ล้างอ่างโลงหิน ในวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา นักเรียน Summasikkhapathom AsokeSchool กลุ่มชีวิตดีทีละก้าว และพนักงานศูนย์เจาะวิจัย ได้มาร่วมพลังกัน ล้างอ่างโรงหินเพื่อให้ชุมชนปฐมอโศกมีทัศนียภาพที่สวยงาม และเป็นสระว่ายน้ำที่จะให้นักเรียนสัมมาสิกขาได้มาเล่นน้ำพักผ่อนกัน งานในวันนี้เรียกได้ว่าโหดหินสมชื่ออ่าง เพราะมีทั้งเศษใบไม้ที่เปื่อยจนเน่าเต็มสระส่งกลิ่นไปทั่ว ทั้งยังมีขี้ตม ขี้เลนที่ต้องตักออก แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นการที่ต้องจับปลาหมอในบ่อออกไปปล่อยที่อื่น เรียกได้ว่าต้องเค้นทั้งพละกำลังและความชำนาญ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ในงานนี้เลยคือ ความสามัคคีที่ทุกๆคนพร้อมกันช่วยเหลือ งานจึงสำเร็จได้ไม่ยากนักความเคลื่อนไหวที่ 5 ค่ายผู้ปกครองและค่ายแพทย์วิถีธรรม วันจันทร์ที่ 28 ถึงวันอังคารที่ 29 เมษายน มีการจัดค่ายผู้ปกครองและค่ายแพทย์วิถีธรรม ช่วงเช้ามีการทำวัดเช้ากับท่านสมณะสิกขมาศและมีการออกกำลังกาย โดยมีผู้ใหญ่จากแพทย์วิถีธรรมมานำพาออกกำลังกาย ในวันแรกเป็นวันบวร จึงมีการลงฐานงานในแต่ละสถานที่ เพื่อทำให้งานหนักกลายเป็นงานเบา และสำเร็จได้ไม่ยากนัก ในช่วงเที่ยงถึงเวลาบ่ายสอง มีการเล่นกิจกรรมสันทนาการระหว่างผู้ปกครองของนักเรียนชั้นม.1 กับนักเรียนสัมมาสิกขา เพื่อให้ทุกๆคนได้ทำความรู้จักกัน และเพื่อความสนุกสนาน ในช่วงเย็นได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกับค่ายแพทย์วิถีธรรม เป็นการให้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากผู้ใหญ่ จากนั้นจึงแยกย้ายกันไปพักผ่อน ในวันที่2 เด็กนักเรียนสัมมาสิกขา ผู้ใหญ่และผู้ปกครอง มีการเล่นกิจกรรมให้ความรู้กับค่ายแพทย์วิถีธรรม ตั้งแต่เช้าจรดเย็น หลังจากนั้นก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันเพื่อเก็บความทรงจำดีๆ และก่อนจะจากกันได้มีการร้องเพลงบูรณภาพร่วมกัน เพื่อรำลึกถึงพ่อครู สมณะ โพธิรักษ์